สบายดี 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 FC ทุกคนเนาะ
สบายดีได้คนน้อย
สวัสดี
สบายดีละ
สบายดี
สบายดี อาจจะบ่ได้ยินเสียงน้องสายไหมแน่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้บ่แอก็สิมาอันถามความจริงจากพ่อเนาะเมื่อวานนี้บ่แอมาเห็นน้องสายไหมว่ามีคนนั่นไอ้
คอมเมนต์ตัวว่าบ่
ฮะ
คอมเมนต์ตัวว่าเนาะ
บ่น้องสายไหมเว้าในคลิปบ่แอว่าอันนั้นว่ามีคนอยากมายึดเอาบ้านเนาะอีหละแม่นบ่แม่นแต่ก็อยากมาถามความจริงนำพ่อเนาะว่าเป็นความจริงบ่บัดนี้นะ
โอ้ยบ่แม่นแล้วภาษาเด็กน้อยเว้าไผมายึดเอาเฮือนเฮาเองเนาะ
อยากให้พ่อเล่าเลยเนาะบัดนี้นะให้ FC ฮู้นำกันเนาะแล้วก็แบบเป็นคือ FC เว้าบ่บัดนี้นะ
ประเด็นน่ะก็คืออันน้องเพิ่นเอาไปเว้าในคลิปของบ่าวแอหั่นว่าสิมีอันคนมายึดเอาบ้านเฮาบ่าวแอเราสิว่าประมาณนี้แต่ FC น่ะคือต่างๆนานาแล้วเพิ่นมาคอมเมนต์ว่าเจ้าละลิ้นการพนันบ้างเอาไปจำนองบ้างประมาณนี้นะ
แม่น
โอ้ยใครๆเอาไปจำนองก็ต้องมีผู้ใหญ่รับรู้นำแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องก็ต้องรับรู้ไปจำนองไปจำนองมาให้หยังบัดนี้อยากเงินเอาเงินไปใช้บัดนี้ไปจำนองไพ่ก็บ่ได้ลิ้นมักกะลอกไพ่ไฮโลก็บ่ได้ลิ้นสิไปลิ้นอยู่ไสอยู่นี่บ่มีนะบ่อนเปิดลิ้นไพ่น่ะบ่มีดอกข้อยก็บ่เคยลิ้นไพ่อีก
อืม
สิไปจำนองแล้วไผถ้าจำนองมันก็ต้องมีพ่อบ้านเอื้อยน้องก็ต้องไปพร้อมเนาะ
รับรู้นำแม่นบ่เนาะ
แม่น
แม่นคือทางทีมงานเฮาอัน YouTube นี่ก็สิได้รับรู้นำเนาะบัดนี้นะ
ข้อยว่าเอาไปจำนองเจ้ากับข้อยสองคนจำนองเจ้าก็สิหาเอาว่าซั่นน่ะ
มีลายเซ็นเนาะ
อ้าวมีลายเซ็นมันก็ต้องมีหลักฐานพยานอย่างแหน่มาเว้าแล้วสิมายึดเอาเว้าเฮือนเอาเฮ็ดให้เฮาแล้วสิมายึดเอาเดี๋ยวยึดเท่านั้นแล้วก็ว่าอยากได้บ่มีก็ได้
ก็แสดงว่าความจริงเนาะบัดนี้เนาะก็คือว่าเท่าที่ว่า FC ที่มาคอมเมนต์คอมหยังก็แบบเพิ่นก็ไปฮู้ข่าวมาแต่ไสก็บ่ฮู้เนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
คือเขาเว้าแล้วว่าข่อยไปเสี่ยงเมียเมียหยังนี่โอ้ยเมียเป็นคนบ่แม่นว่าเงินดำใบพันที่ยัดเข้ากระเป๋าแม่นได้
เนาะแม่นคนหนึ่งอะเนาะบัดนี้
โอ้ย กล่าวหากันไปได้
บางคนผู้ใดผู้เพิ่นบ่มักเฮาน่ะเพิ่นอยากเว้าเฮา
เอาไปเว้าว่าข่อยเอาเมียมาแล้วย่านเมียบ่ถือกับน้องใช่ไหมว่าโยบัดทีมงาน YouTube บ่มาแต่เทื่อเห็นบ่เมียข่อยในเฮือน
แม่นบ่มีเนาะพี่น้องบ่มีเนาะ
เว้าแล้วก็ยังเว้าเมียทุกอย่างโยกไปเสี่ยงไม่ได้เสี่ยงห้องกล้าๆให้เนาะเว้าผู้กล่าวหา
มันปิดบังบ่ได้ดอกเนาะคันมัน
มันบ่แม่นแนวปิดบัง
เดี๋ยวค่อยถ่ายไปที่แล้วก็สมมุติไอ้สรุปเรื่องเฮือนนี่น่ะคือบ่มีไผมายึดแล้วแม่นบ่บ่
ไผสิมายึด
แม่น
เขาอยากยึดให้เพิ่นเท่านั้นแหละเขาว่าข้อยบ่เฮ็ดผิดจะได้
หรือว่ามีคนมาข่มขู่บ่หรือว่ามีคนมาเว้าให้พ่อบ่หรือจั่ง่ใด
บ มีแต่เขาว่า ทีนี้คือบ่นี้คือว่า
อ๋อแบบคนกายทางไปนี่บ่หรือว่าคนมาจอดขี่รถมาจอดแล้วเว้าให้พ่อบ่
เฮือน เขาขี่กายมาเรื่องเขาเห็นให้ทีนี้ก็บ่นี้เอาแล้วข้อยว่า
แบบเขาเว้าแบบสิยึดเอาให้มันแล้วเลยบ่หรือจั่งใดบัดนี้
บ่ได้เว้าเรื่องยึดมีแต่ว่าทีนี้ก็บ่นี้เฮือนเพิ่นมาเฮ็ดให้ว่านี่แล้ว อาจจะเขาเว้าสิไผแรงแล่นรถกายทางไปนะ
แสดง อ๋อแสดงพ่อเราได้ยินเนาะเอาง่ายๆเราได้ยินว่าคนกายทางขี่รถกายทางแล้วเขามาจอดอยู่ตะหน้าเรือนนี่บ่หรือจั่งใด
ได้ยิน ขี่กายไปนี่จังเทื่อมาจอดให้
อ๋อจักเขาคุยเรื่องอื่นบ่จักพ่อไปได้ยินเนาะบัดนี้หั้นนะ
บ่จัก ได้ยินลมพัดมาอยู่
โอ
แบบใดวะ
้ แบบนี้แบบนี้พี่น้องเนาะ เออเมื่อวานนี่บ่เอเราพาน้องสมัยไปกินเฟอพี่น้องเอ้ยแล้วเห็นน้องสมัยว่าเห็นพ่อน้องสมัยมาแต่มื้อหน้าเนาะมาว่า ไอ้ สิพาน้องสมัยไปกินเฟอแล้วพอดีพ่อน้องสมัยว่ามีเวียกสิคุยนำอยู่หั้นนะน้องสมัยก็เลยว่าเขาสิมายึดเอาเฮือนบัดนี้
โอ้ยมันเป็นเรื่องเรียกเรื่องว่าช่อง YouTube นี่แล้วมันเป็นอะไร
อ๋อ คนละเรื่องกันเนาะน้องสมัย
วะ เรื่องเป็นเรื่องขายช่อง YouTube ไปบ่คือว่ามันเป็นเรื่องแล้ววะ
แม่นนะ
ข้อยก็เข้าใจตรงนี้แหละ
แล้วก็บ่อยากจะเว้าถึง FC อันบางคนพี่น้องมาคอมเมนต์เนาะบางทีอะบ่อยากก็เอาแบบเอาความมันไร้เดียงสาของน้องแบบมาเว้ามาหยังไปนะแต่จริงก็ น้องก็เว้าอยู่ในคลิปอยู่พี่น้องอะเนาะบ่อยากก็ยังบ่ทันรู้ความจริงเป็นจังได๋ทัน มื้อนี้ฉันสิมาหาทางพ่อเพิ่นชี้แจงเนาะคือ
เว้าไปเลย
แล้วก็แบบคือให้บ่าวเอเนี่ยแบบ หวังว่ามาสร้างยอดไลค์ยอดวิวจากน้องใหม่เนาะเพราะว่าบ่าวเอกับบ่ได้เงินจาก YouTube นี่ก็สิเป็นปีแล้วพี่น้องเนาะก็บ่ได้หวังอันนั้นได้เงินจาก YouTube พี่น้องเนาะเพราะว่าบ่าวเอก็หยุดการถ่ายคลิปถ่ายหยังบ่ได้เงินเดือนก็สิเป็นปีแล้วพี่น้องเนาะก็มาหาน้องก็ได้แบบ เป็นสะพานบุญในทางผู้ใหญ่แน่พี่น้องเอ้ยแล้วก็แบบ กายหันกายมาแถวนี้ก็ซื้อในอยู่ในกินมาฝากน้องบัดนี้คือซื้อชุดนักเรียนมาฝากเนาะน้องสายไหม คือบางคนเว้าบ่เอ FC เนาะว่าผู้ใหญ่ฝากเงินมา1,000บ่เอก็ยังเอาแล้วก็คือว่าอันกระจอกแท้แบบนี้นะน้องเนาะแต่จริงนะมันก็เป็นน้ำใจของผู้ใหญ่เพิ่นให้บ่เอเนาะบ่เอก็เอาก็มาซื้อชุดนักเรียนแล้วก็ซื้อปึ้มซื้อหยังให้น้องใหม่บ่เอก็บ่ได้เอาเนาะเงิน 300นะ
ก็เอา ซื้อน้ำมันเลยแหล้วเพิ่นให้เนาะ
แม่นแต่ว่าบ่เอเอาอยู่แต่ว่าบ่ได้เอาใส่กระเป๋า
รถก็บ่ได้ใช้น้ำไอ้รถก็ได้ใช้น้ำมันแล้ว
แม่นความพ่อว่าเอามาซื้อของให้น้องบัดนี้นะบ่เอก็บ่ได้เอาเนาะพี่น้องเอ้ยก็บางคนก็ว่าโอ้ยเงิน1,000ก็
บ่แม่น
เอาแบบผู้ใหญ่ให้ก็เอาบัดนี้บ่ได้เอามาใส่ถุงตัวเองเอาก็ซื้อชุดนักเรียนเนาะพ่อก็เห็นวานเนี่ยเนาะ
เด้นี่ชุดนี้ชุดนี้ได้ชุดนี้
แล้วก็ซื้อแนวกิน แม่นแล้วก็ปึ้ม แล้วก็แนวกินมาให้วานเนี่ยบ่เอก็บ่ได้เอานะเพราะว่าบ่เอให้น้องก็ยังหลายกว่าหั่นก็ ยังมีกว่า300พี่น้องเนาะ ก็เลยแบบ
แบบหมู่อยากเบียดเบียนนะแต่กี้อยู่หลังนี้คือบ่เห็นมาเว้าให้หยัง คือบ่เว้าให้หยัง
แล้วก็เด้อ บ่แอสิถามพ่อแบบเห็น FC คอมเมนต์หลายว่าพ่อนี่หลอนยาจังซั่นจังซี่พี่น้องเอ้ยถามจากปากพ่อเลยพี่น้องเอ้ยว่าพ่อได้เล่นบ่
คนร้อนยานี่จะพาลูกมาปากเซ
แม่นพ่อแม่พี่น้องเนาะ
มันบ่ชิบหายไปว่ามันบ่ค่อยคันว่าร้อนยาก็ได้
จักสิทิ่มลูกทิ่มเต้าอยู่ไสเนาะบัดนี้
อ้าว ห่วยร้อนยาที่มันลูกไปแล้วตัวเองเอาสิบ่นั่นไปแล้วเว้า
เด้ออันฟังไว้ว่าพี่น้องคือบ่ตั้งแต่บ่แอมาหาน้องสายไหมครั้งแรกในชีวิตนะคือพ่อบ่เห็นพ่อได้สูบยาสูบเนาะ บัดนี้
ยาเขาไปสูบดอกยา
ยายังบ่สูบแล้วสิไปเล่นยาไปเหล้าเบียร์แล้วก็ยังบ่ค่อยได้กินพี่น้องเนาะ เรามีแต่
แล้วเป็นคนเว้าโผงผางแบบนี้อยู่แล้วเนาะ
แม่น แล้วก็หนึ่งมาว่าพ่อน่ะบ่ขยันถ้าว่าพ่อบ่ขยันนะคือสิบ่เลี้ยงน้องมาอยู่จนฮอด 7-8 ปีนี้เนาะถ้าว่าพ่อบ่ขยันพี่น้องเอ้ยเนาะแบบคอมเมนต์
โอ้ยแม่นแล้วผู้บ่จักเนาะ
บางคอมเมนต์พี่น้องเนาะบ่อยากสิเว้าแต่จิกก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องเอ้ยแบบบางคอมเมนต์เพิ่นคอมเมนต์ให้ทางพ่อเพิ่นว่าหลังจากได้เฮือนได้ซานแล้วพ่อเป็นคนบ่ขยันแท้จริงนะเพิ่นก็ไปหาอยู่หากินมาให้น้อง
จักสิหาหยังบ้านเฮาก็คุมื้อนี้เนาะ
สายใหม่อยู่
หาเวียกเฮ็ดงานทำก็ยาก
แม่น
ไปอวยเฮ็ดเตาไงฮะยังสิมีแบกก็เมื่อยหลายเทื่อแบกมันก็ตายแล้วคนเนาะ รถแก่ก็บ่มีฮะจักเทื่อแบกรถจักรมาเทื่อละโดน
เจ้าอะนะ
อ้าวแบกรถจักรนี่น่ะมาโดนนึง มื้อหนึ่ง4-5โดนเทื่อแบกแต่ทางพุ่นมาได้
เตาจะบ่
เพื่อสิเต็มเตาค่อยแล้วน่ะ
อ๋อ
หนึ่งมาเด้อ
เตาเฮ็ดหยังอยู่เด้เนาะ
FC น่ะที่ว่าผู้เบิ่งคลิปบ่จบก็มาคอมเมนต์พี่น้องเอ้ยแบบบางคนก็เบิ่งคลิปจบเขาก็ บ่ได้ว่าหยังคอมเมนต์ก็คอมเมนต์แบบสร้างสรรค์เนาะเพราะบัดนี้บางทีเขาบ่ได้มาอยู่นำเฮาคือทุกมื้อคือทุกข้อยคือกันนั่นนะคือบ่แอเนี่ยบ่ได้มาอยู่นำพ่อเนาะแต่ละมื้อบ่ฮู้ว่าพ่อเฮ็ดหยังแต่จริงคือมาวันนี้ก็ยังได้ท่าเนาะท่าพ่อไป หยังเพิ่นนี่นะไปนะ
นี่นั่งอยู่โรงเรียนแหละ
ไปนั่งท่าเอาน้องสายไหมเนาะ
ว่าไปติดจิกจันก็ได้10โตมันบ่มี
คือมื้อนี้เพิ่นก็ยังไปหาแนวอยู่แนวกินมาไว้ให้น้องใหม่ถ้าน้องสายไหมเลิกโรงเรียนมาแล้วน้องสายไหมบ่มีแนวกินก็จักสิกินหยังเนาะอีหล่ะ
ไปมัน เอาไปเอามาเอา ถ่ายคลิปบ่แนมหน้าบ่ไปหน้าให้กล้องก็จับผิดอ้าวบ่อยากได้มีพิรุธเพราะว่ามันบ่แม่น
มีพิรุธบ่ พิรุธ
ข้อย
คือ
อยากอายหยังแหน่แล้วข้อยก็ได้
เนาะ
เนาะ
เขาว่า
สไตล์พ่อน่ะคือแบบนิสัยเราจะแบบนี้เนาะแบบนี้นะแบบเราก็แบบอายๆกล้องแน่อายหยังมาแน่เนาะแบบนี้นะ
เราเอิ้นว่านี่ก็ได้มาแล้ว
ก็ว่าง่ายๆว่าเราก็บ่
ข้อยบ่แนมเบิ่งกล้องเพราะว่า
ค่อยคล่องปานใด
มีพิรุธเพราะว่า
นี่ก็เนาะ
ฆ่ากันแล้วก็ได้
แล้วก็ คลิ <coughs> ปนี้ก็สิเคลียร์ปัญหาทุกอย่างเลยเนาะโบ แล้วก็ทั้งพ่อสมัยน้องสมัยนำเนาะ ก็สิบ่ให้มีดราม่าอีกแล้วพี่น้องเนาะบัดนี้ก็คือแบบจบอยู่ในคลิปนี้เนาะ
ผู้ที่คอมเมนต์ดราม่าก็
แม่นผู้ที่คอมเมนต์นั่นก็ให้เบิ่งคลิปให้มันจบแล้วก็พิจารณาตัวเองเนาะพี่น้องหรือว่าเบิ่งในคลิปไม่หยังว่า
พิจารณาก่อน
มันแม่นจริงแท้บ่หรือว่าไปเสพข่าวมาจากบ่อนอื่นแล้วมาเว้านี่เนาะมันก็เสียหายนะผู้หนึ่งเว้า
ข้อยมันจักปั่นป่วนคือเรื่องเมียกันนี่แหละ
เว้าพื้นอ้ายเพิ่นลงปากเซเพิ่นก็ทีแรกเพิ่นก็ไปเลี้ยงหมูเพิ่นว่าน่ะรับจ้าง
แม่น
ກໍເລີຍພານ້ອງເພິ່ນລົງ.
มัน <coughs> ลงรอบสองเลยลงรอบสองเพิ่นก็ลงไปหยังไป
โดนเติบ บ่ลง
ห้วยกองหมดแล้วโซ่เราจะไปปลูกกล้วยกันแล้ว
ไหว้ พระเนาะไหว้พระไหว้หยังพี่น้องเนาะแบบนี้นะ
ໄປວ່າເພິ່ນລົງຮອບສອງແລ້ວເພິ່ນບໍ່ເອົາ
เอา
เพิ่นบ่เอาว่ะ
ไปรอบสามไหว้พระก็มาเลย
โอ้
ເພາະວ່າເພິ່ນວ່າ
แสดงว่าเพิ่นลงไปหางานพี่น้องเนาะ
ไปเก็บกาแฟแล้วมันบ่มีกาแฟเนาะ
โอ้ไปลงไปเก็บกาแฟอยู่
ເພິ່ນໄປ ບ່ອນລາວເຄີຍໄປຫັ້ນນະ
ปักช่องหมดแล้วห้วยกองหมดแล้ว
บางคนแบบว่าพ่อนี่หลอนยาพาน้องสายไหมไปฮอดปักเซใต้ว่ะเป็น 100 200 กิโล
ให้ถามว่าคันคนร้อนยามันสิพาลูกไปได้ขับรถจักรไปได้มันบ่ทิ่มชะไปบ่
เนาะ
โอ้ยก็คิดเบิ่งกว่าบ่เบิ่งบ่ในทีวีเขาเนาะร้อนยาแทงมันข่าวมันออกข่าว
แม่
นี่ร้อนยาว่าพาลูกไปห้วย มันพอร้อนอยู่ได้ร้อนอยู่ได้ร้อนพาลูกไปเที่ยว
เนาะ
โอ้ย
เงินก็จักเอามาได้ใช้เนาะ
ว่า แต่เพราะว่ามันเฮ็ดแนวผิดกฎหมายว่าเขาสิจอกหม้อยังบ่มีว่าไปเฮ็ดนั่น มันบ่เป็นแล้วว่า
มีแต่แบบนี้บ่ไอ้ไผสิเว้าจังใดก็อย่าเด้อบัดนี้นะไผสิเว้าไผสิกายรถขี่รถกายมาจอดอยู่หน้าเรือนก็ ถ้ามีหยังพ่อเอิ้นใส่รถแล้วเขามาเว้าใส่พ่อนี่คือแบบเอิ้นใส่รถแบบเคลียร์กันเลยแหละบัดนี้สมมุติว่าไผมาบัดนี้นะ สมมุติเขาเอามาเว้าหยังให้บัดนี้หั้นนะบัดนี้นะ
เว้าพื้นเรือนพื้นชานก็บ่ให้โอนอยู่แล้วเนาะเพราะว่าเพิ่นเฮ็ดให้เฮาเลย
แม่น คือทางผู้ใหญ่น่ะเพิ่นบ่มีไผยึดเอาคืนแล้วคือเพิ่นสร้างให้ทั้งพ่อแล้วก็น้องบัดนี้หั้นนะ คือบ่มีไผแบบเอามาเอาได้หั้นนะบัดนี้นะคือนึกมาก็ที่ทางก็เป็นทางของพ่อและของน้องไหมบัดนี้นะ ก็คือทางยูทูบเบอร์เฮานี่ก็มาถ่ายอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องเพิ่นเบิ่งนะ FC ของน้องแล้วก็ของพ่อแบบนี้นะ ให้เพิ่นเห็นเนาะนะครับรู้ว่าเอ้ยเพิ่นยังได้เงินได้ซานแล้วยังแบบ ทำมาหากินอิหยังแหน่แบบคืบหน้าอิหยังแหน่ขึ้นบัดนี้หั้นนะ ก็เพิ่นบ่ได้เจตนาอิหยังที่ว่าบ่ดีดอกหั้นนะ เราก็มาถ่ายมาหยังให้ FC ของน้องได้รับรู้นำกันว่าโอ้ยน้องสายไหม
FC หลายเด้
ใหญ่ ใหญ่เป็นสาวส่ำใดแล้วบัดนี้หั้นนะเอาล่ะ
พอมีกินเนี่ยก็เบียดเบียนคนเราเนาะ ใครบ่มีกินเนี่ยก็เว้า
คนเฮาน่ะมันคือข้อยนี่ก็มีคนมักคือกัน FC เนาะมี FC แพง FC บ่แพงบัดนี้บางทีก็คอมเมนต์บ่ดีบัดนี้เฮาก็บางครั้งเฮาบ่ใส่ใจบางครั้งเฮาใส่ใจก็เป็นทุกข์ญ้อนบัดนี้ คือ ซุมข้อยมามื้อนี้ก็คือบัดนี้มา ไขข้อสงสัยเนาะที่ว่า FC คอมเมนต์ให้พ่อหลอนจังซั่นหลอนจังซี่พี่น้องเนาะก็คือบ่แม่นความจริงคือบ่
ก็บ่อยากให้เว้าเนาะ
แม่นบ่อยากให้เว้าแบบเว้าให้ไผมันก็บ่ดีคือกัน
ผู้สร้างเรื่องเขาก็บ่อยากให้สร้างถ้าสร้างค่อยรู้จักแต่ว่าโอ้ยอย่าเฮ็ดซะแบบนั้นเนาะ
แม่น
อย่ามาโค่นล้มกันบัดนี้
อ๋อแสดงว่าพ่อเนี่ยยังคิดว่าแบบ
เราแสดงว่าเราคิดว่าเรารู้อยู่แล้วว่าไผเป็นคนมักคอมเมนต์ คนมักเว้า
มาคอมเมนต์แบบก่อกวนนี่บ่พ่อ
แม่นๆอย่าสิเว้าถึงมันดอก
เพราะว่าเราเคยเจอ
จ้ะ
เคยเจอเนาะ คันเจ้าเจอกับตัวแล้วเจ้าเอาแล้วได้บัดนี้ เนาะ
เราอยากไปสู่เขา เอาอย่าง
ปั้นร้อนนี่แหละ
โอ้ย
เนาะแบบ
โหดอีหลีจัง
คันถ้า บอกคันถ้าแบบเว้าให้กันแล้วเสียหายบัดนี้บ่ก็บ่มักคือกันเป็นคนบ่ยอมคนคือกัน
มีแต่ว่าฝาก FC นำจะไปเว้าซุมสี่ซุมห้าแล้วก็อย่าไปเว้าคอมเมนต์ด้านลบหลายเพราะว่าด้วยลำพังเลี้ยงลูกตามลำพังนี่ก็ยังพอแห้งและจิตใจ
แม่น ก็พอแฮงเนาะ จิตใจก็ยังแต่มันได้ยินเรื่องมันได้แฮงหดหู่นำมาพอเนาะแบบนี้นะ
จักอันใดความเครียดจักอันใดต้องทำมาหากินเพื่อลูก
อา อา
ลำบากเลยพี่น้องไอ้ไผบ่ได้มาอยู่จุดนี้สิบ่เข้าใจดอก ว่าแต่การขี้คร้านขี้คร้านจะได้แบกละหัว มาลงเต่าเนาะ
คันว่าเฮาหนีแต่เฮือนว่าเฮามีปัญหาเฮามีปัญหาหยังหนีแต่เฮือนบ่ได้
กับหนึ่งมาเด้อ FC อะแบบบ่ได้ช่วยหยังแล้วมาคอมเมนต์ที่มันบ่ดีมันก็บ่คักปานใดบ่ได้นะ ถ้าว่าช่วย มาเนี่ยแล้วอันมาคอมเมนต์ก็บ่ก็สิบ่เว้าดอกเนาะพี่น้อง
ก็มีเหตุผลได้ล่ะเนาะ
คน แบบเว้าแบบ จังซั่นจังซี้แล้วถ้าว่าเจ้าช่วยหั้นช่วยนี่แล้วเจ้าจะมาคอมเมนต์แบบข้อยนี่บกพร่องตัวใดแบบมีผิดพลาดอันใดอันใดก็คอมเมนต์ได้พี่น้อง นี่แบบบางคนน่ะเบิ่งคลิปฮอดบ่สิได้แบบคอมเมนต์แหละพี่น้องเอ้ยด่าแหละแบบนี้นะเนาะ มันก็มี FC ดีกับบ่ดีพี่น้องเนาะแต่ว่า FC ดีก็หลายกว่า
FC เพิ่นก็ เบิ่งแต่ ผ่านๆบางคนก็เบิ่งแต่คลิปเดียว
อา
แล้วก็แล้วไป คลิปเดียวแล้วล่ะ คอมเมนต์ไว้ก่อน คลิปต่อไปแล้วบ่เบิ่ง
แม่
ข้อยอยากรู้ว่า
แบบเบิ่งก็บ่สุดบัดนี้
แมงขนูน
ไปเอาเมียนะไปเอามื้อใดไผไปแต่งให้ข้อยหั้นนะเดี๋ยวนี้นะว่าข้อยก็เชื่อเมียนี่นะ
สรุปแล้วบ่มีเชื่องไว้เมียเนาะ
เจ้ามาเจ้าเห็นบ่จ้ะเขาจะมันก็ยาวให้เบิ่งแล้วแต่เดือน
เนาะ ขนาดเข้าไปเข้าห้องน้ำก็สิมีไว้เนาะ
เนาะผู้สาวก็ยังบ่ได้ว่าสิคุยเว้าเพลินๆไปก็อย่าเนาะ
คันว่า คันถ้าว่าสมมุติว่าพ่อน่ะมีอัน เมียใหม่เนาะคันถ้าว่าแจ้ง FC ก็บางทีก็ FC ฝากเงินมาช่วยจังซั่นซี้ก็มีแบบนี้เนาะยินดีนำก็มีแบบนี้น่ะ
ว่าก็เลิกกันดนเด้เนาะ
แม่นก็หลายปีแล้วพี่น้องเนาะ
หรือว่ามีเมียก็มันก็บ่ได้ผิดเด้เพราะว่าเลิกกันก็เลิกกันแบบจีกใบหย่าฮ้างจักเทื่อ
แม่นมันก็
เออจริงเลย
มันดนแล้ว
แม่นเพราะว่าพ่อมันก็ยังบ่ทันได้เฒ่าแก่พอปานใดเนาะพี่น้องเอ้ยก็ยังแบบ อยากมีครอบครัวอีกครั้งนี่ก็
บ่แปลก
มันก็สิทธิ์ของเพิ่นพี่น้องเนาะมันก็สิทธิ์ของเพิ่นพี่น้องเอ้ยก็ไปห้ามไปห่วงเพิ่นก็บ่ได้เนาะนอกจากใจเพิ่นเอง นะใจเพิ่นเองอยากอยู่กับลูกแล้วยังบ่อยากทันพร้อมบ่อยากสร้างครอบครัวใหม่ เนาะน้องใหม่เนาะ
ผู้อยากเฮ็ดใส่อยากเฮ็ดใส่
ครับ บ่แอว่าขอว่าเรื่องนึงเนาะก็คืออันน้องใจใหม่ว่าอยากเมื่ออยู่นำบ่แอพี่น้องเนาะก็คือเป็นความคิดของน้องเพิ่นแต่เมื่ออยู่นำอ้ายเนาะแต่เนี่ยบ่แอก็บ่ได้ว่าหยังบ่แอก็ดีใจเนาะแต่ว่า ถ้าพ่อเพิ่นนั่นถ้าพ่อเพิ่นบ่เลี้ยงแล้วให้บ่แอเพิ่นเลี้ยงก็บ่แอก็
บ่
พิจารณาอีกแบบนึงเนาะ
เลี้ยงมาจักปีแล้วตั้งแต่10เดือนจนฮอด7ปีสิเข้า8 ปีป๊าดโธ่สุกแท้
แม่นอันนี้คือบ่แอเว้าคือ อัน เขาคอมเมนต์น่ะนะบ่แออยากอธิบายให้ฟังว่าคือน้องก็เป็นคนเว้าเล่นว่าเห็น
แม่
แต่ว่าอยู่นำอ้ายเนาะแอก็ดีใจเนาะถ้าว่าพ่อเพิ่นก็ยังอยู่ก็ให้พ่อเพิ่นเลี้ยงเพิ่นหยังแบบนี้นะ
เว้าง่ายๆด้วยเวลาของซุมเฮาให้น้อยกว่าเพิ่น
แม่
การใช้จ่ายน่ะบ่ฮับพออยู่แล้ว
แม่นแม่น
เอาจากอันใดออกข้างนอกซุมื้อ
หนึ่งมาก็ น้องเราก็เป็นเด็กน้อยเนาะจะเว้าหยังไปเด็กน้อยเนาะเว้าหยังจังเทื่อก็
แม่
บ่ทันคิด
คือเอาง่ายๆมาสอนน้องแบบค่อยก็แบบบ่แอกับน้องใหม่ก็ฮักแพงกันแบบคือคนในเฮือนก็เบิ่งคลิปน้องใจใหม่เบิดทุกคนฮักแพงน้องใจใหม่กับถ้ามันเพราะว่า กับลูกทำเต้านะเพราะว่าในเฮือนบ่แอมันบ่มีผู้หญิงพี่น้องมีแต่ผู้ชายบัดนี้นะเขาแม่เขาหยังเขาเบิ่งคลิปเขาฮักแพงเนาะอันนี้นะ ก็แพงดีเพิ่นว่านะน้องเอ้ย ก็เลยว่า ก็ดีใจเนาะเห็นน้องกันแบบเว้าหยอกอ้ายเนาะจึงมาอยู่นำอ้ายก็ดีใจคือกันเนาะ แต่ว่า เพิ่นพ่อเพิ่นบ่ให้ดอกเพิ่นแพงปานแก่นตาเพิ่นอยู่แล้วเนาะ
โอ้ยเดียว
<laughs> ไปแหละเนาะ
บ่ได้อยู่นำไปเว้าเป็นหมู่
<coughs> แม่นพอได้เว้าได้ปากนำเนาะพ่อเนาะ
เอาเมื่อเราก็สิอยู่นำไผเนาะเมื่อเราบ่ได้ลืมไผเด้นอกจากบ่าวแอ
แม่
บ่าวแอเพิ่นไปซุมื้อ
แม่ก็จะเอาไปถ่ายคลิปนำนี่แหละถ้าดูว่าพ่อเพิ่นให้นะพี่น้องเอ้ยไปกัน
ไปเวียกซุมื้อ ให้ถือกล้องให้บ่สิยื้อถึงบ่ล่ะ
<laughs> อยู่เดินกับโซนแล้วโดยแหละเนาะ เอาจังได๋ทีมงานเนาะมื้อนี้ก็
ขี่รถ อีหลี
ถือว่า มีแต่ว่าให้ FC เข้าใจนำกัน
แม่นไขข้อสงสัยทุกอย่างเนาะ
แม่น
นั่นเลยนะก็บ่ให้พ่อเพิ่นนั่นระแวงคิดหยังบัดนี้บ่ไผสิเว้าจังไดก็อย่าคนอื่นเนาะ
เว้า เว้าพื้นเล่นยาหลอนยาจักหาเงินมาซื้อขนมให้น้องสายไหมแต่ละมื้อยังยากแล้ว
แม่น
ไปซื้อยามาสูบ มันจะเป็นไปยากเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่น
ซื้อหยังไปใช้เงินบ่ให้ว่าได้ยังอยู่ไปซื้อ
เก็บไว้ให้น้องไปโรงเรียนแต่ละมื้อเนาะ
ยาก
เนาะ700ยัง700แล้วไปซื้อหยัง
คนเฮามันก็ คนเฮาน่ะคันถ้าแพงลูกแล้วน่ะเพิ่
อยู่ในถุง
บ่เป็นหยังพ่อบ่ต้องเอาเบิ่งก็ได้มันอันนั้นเนาะ
นสิบ่เฮ็ดแนวนั้นดอก
เงินก็อยู่ตรงนี้700
พ่อเพิ่นก็ยังบ่ได้โอ้ยก็แม่นว่าคนเล่นยาบ่ได้ไปซื้อยาเบิดแล้ววานนี่เนาะ ก็ยังอัน700อยู่คือเก่าพี่น้อง
ยัง 700คือเก่าเนาะ
โอ้ยคันเล่นยามาป่านนี้ก็ได้เงิน700นี่ยันหาบ่เห็นดอกเนาะ
<laughs> พ่อบอกว่าไปแต่คืนนี้ครับบ่
บ่มีไผฮู้คำโตเฮาเองเนาะ FC เขาสิเว้าในหลายก็ยากครับ
แม่น
แม่น
แต่ว่าเฮา
มีแต่ให้พ่อ
อธิบายออกไปนี่ก็ คือว่า
จบแล้วเนาะ
แจ้งแล้วจบแล้ว
แม่น ก็คือให้ฮู้ในคลิปนี้พี่น้องเอ้ยก็บ่ให้มาคอมเมนต์จากช่องใดช่องใดก็บ่ให้คอมเมนต์เนาะที่ว่าสิ่งที่มันบ่ดีพี่น้องคอมเมนต์แต่ว่าสิ่งที่ดีแล้วก็สร้างสรรค์เนาะพี่น้องเอ้ย คันว่าแล้วก็ฝากเงินมาให้น้องสายไหมให้ดีกว่าเนาะก็จะได้รับความอวยพรจากน้องสายไหมพี่น้องเอ้ยสิได้รับบุญนำเนาะแบบนี้นะ
ติชมน่ะได้ ช่วยกันเลี้ยงเด็กน้อย
ดีกว่ามาคอมเมนต์ที่ว่าบ่ดีแม่น ซอยอันพ่อเพิ่นเลี้ยงน้องสายไหมก็ได้บุญพี่น้องเอ้ยเนาะแบบนี้นะดีกว่ามาคอมเมนต์ที่ว่ามันบ่ดี คอมเมนต์จะไปก็บ่ดีคือกันพี่น้องเอ้ยเนาะแบบคนเฮาน่ะมัน ความคิดมันห้ามกันบ่ได้
คันมี คนคอมเมนต์ให้บ่าวแอแถหนวดเด้เจ้าสิเฮ็ดจั่งใด
บ่แอนวดบ่ ก็แท้นวดเนาะ ให้บ่แอตัดผมบ่แอก็ตัด
ก็เทื่อ FC บ่มักหนวดบ่าวแอเด้เนาะ
จังซั่นบ่
ยะ
เอาโอเคพี่น้องเอ้ยก็
โอเคพี่น้องเอ้ย
บ่ เว้าหลายอย่าห่างเนาะก็ให้ FC เข้าใจนำกันพี่น้องเอ้ยความถึงความรู้สึกทั้งสองก้ำสองฝ่ายเนาะพี่น้องเอ้ย FC ก็สิได้ฮู้ความจริง แล้วพี่น้องเอ้ยก็คือเรื่องเฮือนเรื่องซานก็บ่มีไผมายึดมาหยังแต่ว่า ทั้งเรื่องพ่อเพิ่นเป็นจังซั่นจังซี่ก็บ่ได้เป็นคือ FC ที่ว่ากล่าวหาเนาะพี่น้องเอ้ยเนาะถึง FC สิเบิ่งออกก็อย่าแบบมันก็แท้จริงเพิ่นในจากคนที่ฮู้ที่ในใจเพิ่นก็คือพ่อเพิ่นอยู่แล้วเนาะที่ว่าฮู้ว่าตัวเองเป็นคนแบบใดเนาะพ่อเนาะ
เอาบ่าวแอจบคลิปให้เลยเด้อ
แม่นโอเคน้องสายไหมวันนี้เบิ่งกล้องก่อนกินข้าวยัง
ว่า
ก่อน
กินข้าวยังวันนี้
สบายดีเด้
กินข้าวยังล่ะ
กินไก่บ่
ยังบ่ทันฮู้เนาะบ่ทันฮู้บ่ทันได้กินเอาโอเคพี่น้องมื้อนี้ไปชัยบุรีก็สิได้ขอตัวลา FC พ่อพี่น้องหมดทุกผู้ทุกคนพี่น้องเนาะก็ จะได้ขอตัวให้น้องสายไหมไปกินข้าวกินน้ำแล้วก็ทั้งพ่อเพิ่นเนาะเพราะว่าเพิ่นน่าก็มาเลิกโรงเรียนมาพี่น้องเนาะก็บ่อยก็มา ให้เพิ่น
จี้กล้องมาเลยเนาะ
แม่นให้เพิ่นแบบอธิบายเลยนะแบบมัน คลายข้อสงสัย FC แฮงบ่อยก็เกือบนอนบ่หลับแท้
ถือว่าให้ FC ผู้ที่เพิ่นเคยช่วยเหลือหรือว่าช่วยเหลือเฮ็ดเฮือนมานี่ก็ให้สบายใจได้ มันบ่มีเรื่องหยังว่าพี่น้องเอ้ยเนาะแล้วก็ถือว่า
แม่น
บ่ให้ผิดหวัง
แม่น
การช่วยเหลือก็ได้เนาะ บ่ให้เสียใจทีหลังอะนะ
แม่น
ความหมายอะ ได้ช่วยแล้วก็ถือว่าได้บุญ
แม่นได้บุญกุศลนำกันพี่น้องเอ้ยเนาะบ่อยากให้คิดทางด้านที่บ่ดี
มีแต่ว่าทางอ้ายเพิ่นก็สิตั้งใจเลี้ยงลูกต่อไป
แม่น
จังใดก็สบายดีเด้อบัดนี้บ่แม่เอ้ย
เอาโอเคสบายสบายดี FC พ่อพี่น้อง
สบายดีแน่น้องล่ะ
สบายดี
บ่ทุกคนเด้อสบายดี
สบายดีลูกสบายดีนะ
สบายดีล่ะ
ดีเนาะใช่ไหม
โดยโดยโดยสบายดีทั้ง
โดย
กล้องบ่โอนะ
นี่
สบายดี
โดย